ไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมคราฟไมล์นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดบล็อก lucky กันนะครับ เป็นอะไร ก็วันนี้เรามาเปิด Lucky Block วิดีโอเกมกันนะครับซึ่ง Lucky Block นี่ผมบอกเลยว่าเรายังไม่เคยเปิดกันเลยนะจริงๆไม่เคยเปิดเลย ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเปิด Lucky Block สู้กับอะไรนะลืมชื่อใครนะ
มิโดริยะอิซึคุ
นั่นแหละครับก็คือไอหัวเขียวนะก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปิดสู้กับ All Might กันนะครับซึ่งบอยบอกว่า All Might เนี่ยมันเป็น skill พลังของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบเน้นต่อยใช่ไหมแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะทำให้แบบมันน่าสนใจก็เลยแบบให้มันถือดาบแล้วแบบตีรอบเดียวตายแล้วก็วิ่งเร็วประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของ All Might ก็จะมีอยู่ประมาณ10 ล้านนะครับส่วนตีก็ตีรอบเดียวเนี่ยคุณก็น็อกแน่นอนนะครับนั่นแหละครับบอย เดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อ
นั่น
โอเคครับเรามาเปิด Lucky Block เลยดีกว่าอันนี้ Twicket อ้าวไม่ลงเหรอ อ่ะอ้าว อันนี้คือผมแจกดาบวิดีโอเกมให้นะจะได้แบบ
รอด
อ้าว อ้าว มันมาตีรอบเดียวตายเลยอ่ะ
ไม่ทันเกิด กูเลื่อนเหลือสอง
โอ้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 ยไม่ทำไมตีแล้วของมัน drop เป็น diamond โอ้ย เฮ้ยดาบอะไรโหดจังวะ
กระดาบโอ้
คิดถูกไหมที่แจก คือผมจะบอกว่าเราอ่ะจริงๆอ่ะเราอัดไอ้ Lucky Block เนี่ยไปตอนแรกแล้วแต่ว่า เกมมัน crash นะครับซึ่งก็ต้องบอกไว้ที่นี้ก่อนว่าห้ามใส่รองเท้าที่ชื่อว่า Amazing Amazing Boot ที่ <laughs> เป็นเหมือนรองเท้าของมาริโอห้ามใส่ เฮ้ยเอ้ยอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
โอ๊ยโอ๊ยมันคือบอสมันคือบอสเอ้ยเฮ้ยเอ้า
ชุ ดยังดี โอ้โหแล้วแบบ
เอ้า
ชุดกู
drop ชุดได้ละมีดาบด้วยเนี่ย เอ้าบอยอย่าไปอยู่ตรง barrier โอ้โห ห้ามไปอยู่ตรง barrier นะเดี๋ยวมันจะเดินช้าโอ้โหเรากิน Dark Key ดีกว่า
แล้วชุดมีแค่นี้เองเหรอมันไม่มีหัวเหรอ
เอ้ากิน Dark Key แล้วก็ช้าอะไรบอย
จ๋า
ให้อันนี้คือกินแล้วมันเอฟเฟกต์ดีมากเว้ย ลองกินดูลองกินดู เฮ้ยปืน
มึงบอกดาร์คคีแปลว่ามันต้องไม่ดีต่อจิตใจอย่างแน่นอน
วิดีโอเกม ไม้มันดี
ดีก็เหี้ยนะ
เฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้ายิงปืนแล้วมันโดนตัวเองแล้วมันแบบสลับของอีกเอ้ย
พัสเอาตา
เอ้ยโหแบบว่าโมโมชิเตเดไม่ระลึก
ดูได้ไงวะ
นี่มึงมาสู้แบบออมไม้จริงมั้ยเนี่ยเฮ้ย
เรามาตีกันเองไหม
เฮ้ยได้ดาบ 3,000 damage มา
ฮะ
โอ้
ไหนกูได้เป็น100,000อ่ะ
โหจริงเปล่า
จริงไม่จริงไม่ดูเอง
ผมว่าเราน่าจะมีแววสูสีกับออมไม้แล้วนะ เฮ้ยโอ้ย
แม่นด้วยนะ
ยิงโดนได้ไงเนี่ย
ก็คือแม่นนะครับก็คือผมมาแบบ sniper elite ระดับ professional มึงยิงรัวขนาดนี้ยิงไม่โดนมึงไปคุยกับลากกระม่วงไงแล้ว โอ้
รถเสียครับพี่เราอย่าไปโดนอ๋อ ไม่เป็นไรฮะ diamond เอามาเลยกันนะ
ได้ lightsaber ด้วยที
มีเหรอ อ๋อ lightsaber damage แป๊บนึงบวกแล้วคิด
หน่อย
damage เท่าไหร่อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
3 ล้านว่ะ
What is it boy เฮ้ยเอ้า ทำไมเก็บแตงโมตรงนี้ไม่ได้วะ
ว้าวดูดิสิครับ
บวกก่อนแล้วกันโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง100บวกกันดีกว่า
โอ้โหเลือด กูเลือดตั้งเยอะเลยนะ
ไม่ดีเลยเฮ้ย โอ้โหดาบ damage 4อะไรจ๊ะ เฮ้ย ดาบมี อึ๊บโอเคแสดงว่าดาบมัน3,000จริงๆมันไม่ได้หลอกเรานะเห็นมันบอกว่า fake fake อะไรสักอย่างมาต่อ
Fake love fake love
เพลงอะไรวะอ๋อเพลง BTS อะนะ
BTS ที่เป็นรถไฟฟ้านะ
ไม่ใช่
เรา fake love fake love
เฮ้ยอ๋อมันเป็นบอลนี่หว่า
มึงไปนะผม
อ๋อ นึกว่า Ender Pearl เหมือนกัน เฮ้ยได้ยามาว่ะ แจเป็น jump boost วีนะ เฮ้ยให้บอยลองกินยานี้โดดดินั่นน่ะ drop ไม่แล้วบอยลองกินแล้วโดดดูดิเอาไม่กินอ่ะ
กินดิลองกินดู
อ้าวก็ธรรมดาดีว่ะ
โอ้ยืนตรงสูงสุดเลยทีนี่ทีดูนี่
ทำอะไร
ว้าวดูนี่สิครับ
อ๋อแตงโม <laughs> อ่ะเผื่อบอยบอกอยากบวกอ่ะ
ว้าว
ว้าว วันนี้โอ้ อ่ะถ้าบอยอยากบวกบอยก็ไปเลยอันนี้ขี้เกียจบอกแล้วเราแบบจะลุ้นโชค
ไม่อยากบวกใช่ไหมอยากบวกใช่ไหม
คนละบวกไอ้บ้า
บวก เอา
เออ
แล้วก็บวกแบบนี้โอ้โหแล้วไม่บอกอ่ะโถเนี่ย
โอ้ ไม่ถามกันล่ะ
ภาคเนี่ย เอาพี่เฉย
ผิดตั้งแต่เกิดแล้วมึงอ่ะ อ้าว
ด่านี่
เฮ้ยกูได้ปืนว่ะเฮ้ย
คนอะไรวะ
อ๋อเป็นปืนเหมือนตอนแรกนะ โอเค
มันมีปืนอยู่ปืนหนึ่งว่าที่เรียกว่า อาราเวลวีนะชอนจานี่
โดนอะไรไหมได้เฟกอะไรไหมบอยดูนี่ นี่เนี่ย damage 3 ล้านเฮ้ย
กู
ดาบเกนจิ ยูจินโดเกโด
200ล้าน ได้นั่นมันของฮันโซใช่เหรอ ฮะ
อะ ถูกแล้ว
เร็วจะโดนกระบอกคุณเลย
จะบอกว่าเรายังไม่ได้ชุดก่อนเลยนะ เราจะเดินสู้กับออมไหม หลบไปเอาไม่หลบอ่ะจะยิง
ได้แล้ว
skeleton อันนี้อันนั้นไม่ได้ตั้งใจนะ
ได้ เรา
นะ
บาดาบาดา
อะไรมาดามาดาโอ๊ย
บาดาบาดา บาดาบาดา บาดา
ไอ้บ้า
นี่คือพลังของข้า
อยู่ไหนเนี่ย
มาละมาละ
มึงอยู่ทีมเดียวกูจริงหรือเปล่าเนี่ย
กูคือฝั่งเอาไหมไหม
โอ้โห
มาละมาละ
เฮ้ยได้หมวกมาว่ะ Ultimate Video Game โอ้
โอ้ใส่เหี้ยเลยนะอ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ มึงเล่นแต่กูใช่ไหมกูใส่แล้วเป็ดกู
อ๋อ
ไม่มีอ้าวจะสู้กับพี่ไอ้น้อง เฮ้ยเดี๋ยวนิก
มาละมาละ
อ้าวทำไมนิกไม่ระเบิดอ่ะอ้าว What happened
มาละ ถอนหัว
ถอดแล้วถอดแล้ว ถอดของมึงออกได้ดิ ถอดออกถอดออกถอดออก
กูจะแตก ดะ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 
นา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 โอนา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 โอบานานาโอบานานา
What the fuck อะไรวะพูดอะไรวะ
เพลงไงโอบานานาเนี่ย
ฮะ
ไม่เคยฟังเพลง TikTok เหรอโอบานานา
มันโอ้นานานาไม่ใช่เหรอวะ
เอาเหรอโอนานานาโอ้ยมึนมึนมึนไม่เป็นไรนะใส่หมวกแล้วหาย
โอ้ยมัน โอ้เรา
เอ้ยลาโม่มึงกะ
I am the O
อย่ามาอยู่ใกล้กู
มึงถอนมือมึงออกเดี๋ยวนี้
ถอดแล้วคือถ้าเราใส่กางเกงแล้วแม่งยังปิกไม่ ออกไป อย่ามายุ่งกับกู เชิญตามสบายครับผมไม่เอา มึงอยู่ห่างกูสักพักก่อนบอยเราคงต้องแยกย้ายกันก่อนโอ้ย
ห่างกันสักพักห่างกันสักพักให้คนที่รักเธอเป็นรักเขามากมาย
โอ้ ดาว17,000 15,000เองอะ
โอ้เรา
ยังไม่เจอโอลาอันนี้ random effect นะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยได้พั่วมาอีกแล้วอะเอ้ยโอ้ จ้า <laughs> ดาบกินหยีแม่ยังเอาไม่อยู่อะ เฮ้ย
แม่กูด่าเลย
ดาวว่าอะไรวะนะตอนนี้เราก็แคสกันตอนประมาณ ตี 5นะ <laughs> อันนี้อะไรอะอ๋อเป็นเพชร ลองเก็บไว้ดีไหมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
อุ้ยเดี๋ยว ทีกูมีอะไรจะบอก
มีอะไรวะ
โอ้เช่ากูด่าไปไหนแม่ด่า
<laughs> ยังไม่จบ เฮ้ยเบ็ดตกปลา มันตกไม่ได้อะเวอร์ชันเก่ามันตกไม่ได้อะ โอเคเอ้ย
ทำไมเราพาตกเป็ดโอ้ยหามันทำเหี้ยอะไรขี้เกียจพวก
ปืนผมอยู่ไหนอะ ไหนปืนผม
อยู่ภายในใจ
The Import
เรื่องล้ำคำบอกที่จะฟัง
มันทำอะไรได้ปะ
ไม่ได้สักแค่
อ้าว
กูจะปิดศึกตั้งแต่แรกอะนะมึงเป็นคนเริ่มเองนะ มึงเป็นคนเริ่มเองนะ กูว่าเปลี่ยนจากเอาไม้มาตีกับมึงดีกว่าไหม เรามาตีกันเองดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย มันหลุดแล้ววะ มึงของมาสลับด้วย
มึงเคยเกรียนกูไว้มึงเคยเกรียนกูไอ้ที่มึงอัดคลิปแกล้งกูแล้วมึงยิงกูรัวๆจำได้เปล่า จำได้ จำได้หรือเปล่า
ก็ตอนนี้มึงก็ถูกกูแกล้งกลับไม่เป็นไรหรอก
เอ้ยดาบ เฮ้ยกูใส่หมวกแล้วโอ้มึงโอล่าเหรอเอ้ยของกูสลับ
โอ้เรา ก็หม วกจะมาสู้กับชุดกูเหรอฮะ
โอ้ยกูออกไหมแม่งตายก่อนแต่มึงเชื่อกูไหมเออออกมาจะเอาห่างมันออกไหมดีกว่านะออกไหมออกไหม โอ้ย
โอ้เจ้าเจ้าเจ้าจ้า
now you sit them now you don't อะไรวะ
มันบอกว่า I see you enemy I see you enemy
<laughs> มึงเห็นศัตรูที่ไหน
I see you enemy
ไอ้ห่า โอ้ย มึงฆ่ากูเหรอ
ไปฆ่ามึงบอกกูมาเพื่อน
โอ้ย ไม่รู้อะ เอา เดี๋ยวระเบิด record ระเบิดได้อัดแล้วอัดอะไรวะไม่มีเอฟเฟกต์นี่มาจบแล้ว
อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยเหรอวะ
เอา อะไรอะ Villager Change
รัก อ่ะให้
ให้อะไรอะเฮ้ยเฮียดากีไม่กินกูมีแล้ว เฮ้ยบอย
กูมี ฮะ
วันนี้นี่ครับผมจะมา
กูได้อันตีอีกแล้ววะ
<laughs>
แต่กูปาเนี่ยตอนเราสู้ออกมาเราแพ้ทั้งคู่เลย
เฮ้ยไอ้ถ้ากินอันนี้ถ้ากินอันนี้บินได้เนี่ยที่ส่งไปให้เนี่ย
ไม่เป็นไรกูบินกูมีชุดที่บินได้อยู่แล้ว
ส่งไปให้ อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้โอ้อ้าวหาย
เฮ้ยเจอนักบอลเหรอ
อ้าวหายอ้าว ไม่ได้ปิดนะ งงเลยฮะอะไรเนี่ยวิดีโอเกมเฮ้ย เฮ้ย Holy crap โอ้โห
โอ้ยแล้วกูโอ้ยกูละเกียดไอ้ลักกี้บล็อกแบบนี้
โอ้โอ้เดี๋ยว โอ้ ผมว่าแก่มันเยอะเกินไป
โอ้ยโอ้เรา
ยอย โอลานี่มันคุ้นๆนะใช่หนัง ฮีโร่คาเดมี่อ๋อ
ไม่ฮีโร่คันนี้มีเกียร์อะไรก็โจโจ้ไว้ฟัก โดนกูไอ้สัส
ยังไม่ได้ชุดก่อนเลยรู้ปะ เฮ้ยโอ้โหเฟรนเปิดหน่อย เวดี้กู
เดี๋ยว
ไม่ต้องแล้วเปิดละเฮ้ยเฮ้ยพี่
โอ้เจ้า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 
อู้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 โอ้แหลกแหลก
โอ้แหลก
อู้
โอ้แหลกแหลกแหลก
เสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะอะไรฟิตฟิตโอ้ย
โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้แหลกแหลก
โอ้
ทีมเนี่ยเปิดได้ทีดีของหายเนี่ยของมัน
โอ้ ย โอ้ยโอ้ย now you see me
ทีกูเนี่ยบอก
what you name
โอชาชาโอชาชา
boy โอ้ยโอ้ย
โอ้เน็ตโอ้โอ้โอ้เน็ตโอ้เน็ต
โอ้ย โอ้ยโอ้
โอ้เน็ต ค้าง
ย
โอ้ค้างโอ้โอ้แตกโอ้แหลกไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยทีมึงไปอ้อ อย่าไม่เล่า ไอ้เหี้ยนี่ จับยังไม่รอด
มึงเห็น enemy ที่ไหน
ไอ้สินั่น
ออกไม้กูแม่งเดี๋ยวได้เปกเต็มเลยบอย
มึงถอดชุดดิ
ถอดแล้วเนี่ย ใครมันจะไปนะโอ้โห ใครมันจะไปนะโอ้เสียอะไรฟีดเมื่อกี้เนาะ
โอ้ยมันแหลกมึงเอาไปดี
กูถอดแล้วเนี่ย
ไม่มึงจะเปิดอะไรมึงดวงซวยยังวะ
กูหมั่นไส้ไง
เนี่ยแล้วก็โอ้ยกูแหลกอ่ะ
กูไม่เห็นแหลกเลย frame rate กู40กูก็แหลกจริงๆแหละ
เหล็กกูศูนย์ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราบินไปไกลเราบินไปที่อื่นดีกว่านะบินกันไปด้วยกัน2คนมาแล้ว
บิน ไปไกลๆส้นตีน
โอ้ยเค้ก โอ้ยปืนโอ้โหเนี่ยมึงเปิดได้ไฟเนี่ยมันแหลกเลย
โอ้ ทำให้ฝนตกดิ
โอเคฮะเดี๋ยวเราก็ไปจัดของก่อนนะส่วนพี่บอยก็รอพี่บอยเปิดไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมก็ไปจัดของแล้วก็ปิดฝนอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับโอเคครับไปเจอกันตอนสู้กับออไมครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็จัดของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้พี่บอยก็เปิดครบแล้วนะครับโอเคครับส่วนเผื่อคนสงสัยว่าออไม้อยู่ไหนนะครับออไม้ก็ตอนนี้นะครับอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือไอ้สีม่วงนี้นั่นเองนะฮะถ้าเราบาปุ๊บเขาก็จะเกิดปั๊บเลยนะ
เราก็จะทืบเราแน่นอนนู่น
ใช่โอเคมาเรามากินของรอเลยดีกว่านะครับก็ผมกลัวกินเยอะแล้วแบบเซิร์ฟมันหลุดมากเลยนะ อ่ะแค่นี้ละกันเดี๋ยวผมกินเยอะแล้วเซิร์ฟมันหลุดนะฮะ โอเคก็
โอ้ ยช่าง
เดี๋ยวบอยก็อย่าเพิ่งตีออไม้นะรอให้ออไม้ตีเราก่อนโอเคนะ โอเคครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลามาเลยครับผม โอ้ยโหออไม้เป็นไงฮะตีเราไม่เข้าต่อให้เลยถอดชุดเกราะ นะครับมันเป็นผลมาจากพวกผลไม้นะไหนบอยลงมาใกล้ๆสิ โอ้โหบอยไม้ใกล้ออไม้กูเดินไม่ได้เลย
กูค้างเลย
อ้าว <laughs> ออไม้เดินไม่ได้อะ
กูค้างเลย
<laughs> ออไม้อึบเชนะเชนะเชนะ
เดี๋ยว
ชึบ
ไม่อย่าค้างอย่างนี้ไม
บอย่เอฟเฟกต์บางอ่ะเอฟเฟกต์บอยบางอ่ะถอดออกได้ไหม
จะดู เดี๋ยวกูเดินถอยออกให้เพราะว่าแล้ว
นี่นี่นี่ นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยมัน เอาบอยหาย
ลงทัน อ้าวไม่โดน
เอาเมื่อกี้เอาไม้มันตายแล้วเนี่ยเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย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 ดูดิเฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้โอ้ไม้ตายง่ายมากเลยเห็นว่าตีรัวมากเลย โอเคครับคลิปวันนี้เราก็สู้กับออไม้ได้นะฮะ ถือว่าภารกิจวันนี้นะครับเราสำเร็จนะครับก็ถือว่าออไม้จากคนโหดในหนังนี่ก็กลายเป็นในอนิเมะนี่ก็เป็นกากไปเลยนะ
นี่ฮะ
<laughs> โอเคถ้าใครชอบนะฮะในการสู้กับพวกการ์ตูนอนิเมะหรือว่าพวก caster ในสมัยก่อนที่ผม cast นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมไว้ละกันนะครับก็มีอนิเมะอะไรแนะนำไหมบอยดูอนิเมะอะไรมาบ้าง
ดูเกือบทุกเรื่องแล้วแนะนำว่าเรื่องฮีโร่ ผู้กล้าโล่ผงาดไปดูได้ นี่นะอันนี้แนะนำสนุกไหม
ต่อไปเราจะมาสู้กับตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยดู
โอเคครับผม
All for
ออฟฟอร์คือใคร
แค่นั้นแหละ All for one อ่ะก็คือศัตรูของ All Might อ่ะ
ไม่รู้จักปะ
เดี๋ยวค่อยไปคุยกัน
แล้วศัตรูบอกกูจะเซ็ตยังไงวะได้ชิบหาย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้ มึงพูดแล้วเนี่ยมา
ใช่บ๊ายบายดิ
บ๊ายบายกดรั้ว stream วันพรุ่งนี้วันนี้บ๊ายบาย